โอ้วันนี้เพิ่นก็กินข้าวเรียบร้อยมาพอมาพูดเมื่อวานนี้เจ้าอันน่ะจิตอันนั้นป้านี่นี่จะให้คนเดียวนี่อันเจ้าทางให้นะนี่ให้คนเดียว
ไอ้บุญนำก็เห็น
บอกเราจะให้คนเดียววะเออมันนะเด้บะคุณมันจี้อันนั้นเหรออันนี้พระครัวหากินนี่นะติ๊กนี่ไม่มีติ๊กโอ้เนี่ยติ๊กแตงกินเฮ็ดยังกินเกาะเนี่ยปลาดุกใส่มะเขือ
อืม บักเขือ
เอามะเขือมาจะใส่มะเขืออยู่อันลุ่มเขาน่ะบนไปเหือนเศร้าลีน่ะบนดินมากน่ะโอ้เอาดินมากบนไปดินมากฮะแล้วมีบ่มากินไหมเท่ามี
เฮ้ย
มีบ่ยากเด้
มีบ่ย่างนี่ไหมเท่ามีบ่ย่างนี่
ฝากจักไฟเขาจะกิน
อืมถ้ามีนึ่งเขาแล้วก็
รุ่นมาถึงเขานะ
เฮลโล
เอ้ยกินข้าว
บาเวียนเนี่ย
เบียนเฮาไปจ้ะเอาเหล้าบังรัดอยู่เฮาอยู่นอกบ่
ฮะ
มีแต่พักผ่อนนิดนึงแล้วก็สตาร์ทเมื่อเอาจากสิบสามนาทีเรียกว่าบ่ฮอดก็ได้
บ่เอกก็ลงมากเหรอ
เอ๊ะก็มาเนี่ย
อืม
<laughs> ไปอีบ่มาเออก็มาครับว่าเรามาซาซื้อครับยังมาง่ายมาคำเฮา
เอกบ่ได้กินข้าวเหือเอก
เออเอ๊ะบ่ทันกินพอดีมากินข้าว
บ่ได้มากินข้าว
เอ๊ะบ่ทันกินข้าวเถอะไอเอ็กนะเอ๊ะ
เอกเด้ เอกกินข้าวไหม
ไม่กินข้าวบ่ทีบ่เขาจะมากินข้าวอยู่ลุ่มนะนะฮะมันโอ้สุดแดงเลยเพิ่นเปลี่ยนสุดใหม่ <laughs> สีแดงของตองวะเนี่ยโอ้บ่น้อยก็กินข้าวเนี่ยป้อนลูกบ่
นี่อยู่ท่าเย็นก่อนเชะ
เออจะเอาไว้แล้วแต่ห้ามเย็นก่อนเนาะต้มปลาดุกไงเนี่ย
อ่า
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอด
โอ้
เขาตองเหลืองแล้วเนาะ
เอ๊ะมากินข้าวไหมเอ๊ะ
เดี๋ยวที่นี่เขานะ
บรรยากาศตอนเช้าอีกครั้งเนาะวันนี้
กินแล้วเด้ ไอ้ ไอ้แก้วกินแล้ว
กินแล้วนะก็ของเจ้าอาหาร
ยังแต่เจ้าว่าได้กินนะ
โอ้ทุกครอบครัวอ้าว
อ่ะอันมาเราเล่นไปเล่นมามายังเพิ่นมันมัน
เฮ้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 ไอ้สุกนี่อะไรอยู่ดี
เอานู่น
ลบลุ่มไหมนะ
สบายดีสบายดีสบายดี
กินข้าว
แม่กันแม่
สบายดีคนรอ
นายสากินข้าวนะ
เลย
บ่ยากแล้ววะอิ่มแล้ววะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วไอ้สักก็อิ่มแล้วโอ้สลีมื้อนี้จะก็ฝันให้หนึ่งฝันให้บ่
ยับ
เชฟแล้วเอาลำมันมาแล้วได้ล่าบ่ลำมันนะ
ทุบออกไปทุบมึง
สบายดี
เข้า
บุญรอด
อันนี้จาน้เขานี่นะ
บุญรอดเอ ย
เนี่ย
บุญรอดเอ้ย
จานเขา มันฮอนอยู่นี่ลูกกินบ่ได้เฮือนบ่เพิ่นเพิ่นปะเพิ่นน่ะบ่ให้บุญรอดกินเบิ่งเบิ่งก่อนอาหารบุญรอดเป็นจังได๋สติกไว้ให้กินเชะไปไกลๆมาหน่อยอ่ะ โอ้เพิ่นใจเรียบร้อยแล้วเป็นปลาดุก ใจปลาดุกไว้ ถ้าเย็นแล้วเพิ่นสิป้อน
โอ้กลางที่บุญรอดอ่ะ
บ่ละใจเอากลางออกหมดแล้ว เราสิป้อนกับข้าวเหนียวหั่นแหละเอาข้าวให้ลูกกินบ่ข้าวคือกันเนี่ย ข้าวเหนียวนี่แหละนี่ กินได้แล้วซ้ำนี้นะ
Yesterday we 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 uh, fix the the house because little block fall fall down from the top.
นี่เด็กตกครับ เนาะ
Superstar.
นั่งจังนั้นผมจะสั่งมันนั่งนะสัก
นั่งแม่ นั่งหั่นก็ได้
กินข้าวไหมมาเอกกินข้าว
นั่งไหม นั่งนำนั่งนำบ่คุณนะ คุณ ให้เอ๊ะนั่งนำเด้ นั่งเลย
นั่งนี่นะ
นั่งนั่งสักกระไดให้แล้ว
กินน้ำกันเนี่ยเดี๋ยว
Yeah,
เออ
same family. One, two, three, four.
ยังไม่ได้กินเขาไหม
Her children,
กินแล้วนั่งตีเอกนี้บ่ได้กิน
me children.
อ่าน้องนี่กินแล้ว
เหือ
เออน้องกินแล้ว โอ้ความหน้าความตาก็ได้เหมือนอย่างอีเอ็กนะคุณ น่ะนี่ก็กินน้ำ
เฮ้ตุ๊ก เออ
บุงเกาะบุงเกาะตัวตัวนี้นะเอาไป เอาไปเอาไป เนาะ หลอนก็ได้เพิ่งเนี่ย
โอ้
เราไปใช้เมนมาข้อดีกว่าเซ่
เฮียนยืดเลยได้พี่น้องบุญรอดนะ
อย่าไปหม้อเด้
เบิ่งเลยนะ
เออ
เอาอันน่ะน้ำดื่ม เขาสามัคคี
เบิ่งพี่แก้วแถวว่า
เอ้ยนั่นน่ะป้าสั่นคนเดินกินกิน
กินข้าวสิ
เออกินข้าวแม่ปอนเบื้องกลางเขาลูกไหนสู้เขามีกลางเด้อ เอามือใจออกกลางนะ มือจิบออกเพราะฉะนั้นมันกลางโร่โร่โร่ ขาคอดูมันเป็นเรื่อง
ตั้งถูกเริ่มคึกคัก
เนี่ยมันคาบเป็นผู้หน่อย เอาตั้งเรานั่งไหมสัก
ใช่
ตั้งนะตั้งอย่างนะ
เออ นี่มันหดวาว เอาบ่ เอาบ่ผู้บ่าว
ติ๊กอันรีบเรื่องหนึ่งว่าฝรั่งนะ
อืม
เนี่ยพด
เดี๋ยว
เนี่ยพด
สลีสนใจ
ไอ้นำบ่เอา
ฮะ
ฮะ
ไอ้นำบ่เอา
เป็นยังบ่ให้เอา
บ่เอา บ่นี่นะผู้นี้นะผู้นี้นะมักบ่
มากบ่
งามบ่นี่นะ
บ่
บ่แล้วงามบ่ขันบ่มักก็ได้งามบ่
ไอ้ก็เห็นมันเมื่อนี้ไอ้ไปฮับเอาอยู่เฮียน
เออลี่ก็เฮ็ดแล้วนี่
อืม
เฮ็ดแล้วเฮ็ดผู้นี้นะ
อืมเห็นคนนี้แล้ว
เฮ็ดเมื่อวานนี้ เออเฮ็ดแล้ว งามบ่ล่ะ เป็นแม่นี่ผู้งามบ่
อีมีว่าจิมักลมก็เอาลมมันผู้เบา ผู้เบาพลังเอาเด้อ
เบา เบาพลัง เบาพลัง
เอาไอ้มี่บ่ได้มากินข้าว
ยังว่ามียังว่าบ่มากินข้าวใช่ไหมมีอ้ายเนี่ย บ่ยากไม่มีนะ วันนี้มันบ่เที่ยงดีนี่ไงอ้าว
โอ้พอเธอจันนบอีกได้น่ะพี่น้องเมื่อกี้นี่
อ่ะ ก็ทุกเทื่อที่เรากินข้าว
โอ้
บ่ใช่แม่นเทื่อนี้ตั้งแต่ตอนมาครั้งแรกพุ่น จะไปสังเกตเนาะ
อืม
แล้วก็นบทุกเทื่อที่เรากินนำกันกระทบตลอด บางทีลูกคนนบไปฟ้อนบ่แม่นไดบ่แม่นอันนบตำนากันนบคือนิทานตะกี้เว้าหั่นนะ เมียอันผู้สาวกินข้าวอิ่มเราลึงนบเด้ว่านบบ่ได้นั่งโต๊ะสูงตั้งนั่งคือโต๊ะนั่งเฮียนอยู่ อันผู้ว่าก็อยู่ข้างหน้าผู้สาวก็อยู่ข้างล่างเนี่ยกินข้าวอิ่มแล้วก็ลึงนบโอ้คือกินอยู่เฮือนนี่นะ
อ่า
ปั๊บ เห็นว่าลูกย่องนี่พอดีอันพอดีลำวงประกาศรอบลำวงไปฟ้อนน่ะลูกย่องคือว่าเขานบไปฟ้อนบ่แม่
กินข้าวอิ่ม
<laughs> นบอิ่มเขา แม่น่ะแม่นกประมาณนี่ เด็ก
มาม่าน่ะ
ฮะ
มาม่าน่ะ
มามา
แล้วก็
พ่อก็มา
แล้วก็สิมาพ่อก็สิมา
ไปบ้านพุ่น
เขาจะเข้าไปหวานไปยัง
มาคม
โคมเลย
เป็นยังลูก เป็นยัง
ให้แกฮะ
มายำสักจิกมา มาอยู่น้องสักจิก
เจนเขาอิ่มแล้วเนาะมื้อนี้ค่อยเมื่อกันเด้อ มื้อหน้ามายามไหม
อยู่บ่
เราอันบ่าวเอ๊ะกับบานูนนี่ไปเอาปลาดุกเนาะย่างไปกันวันเนี้ยบอลรถ
รถนี่
เออ ไอ้น้ำอีมาส่งอยู่หั่น
ไอ้บุญนำก็บอกบุญนี้
บ่ว่าจะได
ว่าไปเฮานี้ไปเอาเนี่ย
เอ้ยคูณได้หนึ่งเออไปไปกันเถอะนะ
อืม ไปลงกัน ไปเอาแค่ไก่แด
ใกล้ๆได้หนึ่ง
อืม
ปลาดุกแด้
ปลาลูกแด
กับย่างแด้
กับเรา กับเย่
เราสามปอกกับเบียร์แดกตึบ
มอเตอร์
เออเออเออเอาไปเอา
เอ่อ
กินข้าวแล้วก็ไปเฮาเนาะเอาเจ้ากินข้าวแล้วแล้วก็ไปมันสิช่วยเฮาย่างไปด้นใดช่วยสิฮอดทางนอกนะมันสิฮ้อนดึงแดดออกแล้วย่างแล้วฮ้อนว้าย
อืม
มันฮ้อนเลยย่างของฮ้อน
เออ อยู่ข้าวอิ่มแล้วก็ไปรีบไปตี้เลย
อืมบ่ไป
อันน่ะเสียบมันเนาะ
อืมเจ็บมัน
พ่อเสียบช่วยเจ้านะ
ฮะ
พ่อเสียบมันช่วยเจ้า เสียบคนเดียว
เออเขาเจ็บคนเดียว บ่มีคนผู้ใดเจ็บช่วย
เออแล้วบอกอันน้องอีติ๊กไปซอย
น้อง
กินลูก
ติ๊กขยักซอยอยู่คณะบ่ขาลูกเนาะ ที่จริงติ๊กขยักไปเฮ็ดมันซอยซาลีเนี่ยแต่ว่า ข้าเอาบุญรอดเนาะบุญพ่อบุญรอดเนาะฟ้ามันน่ะไม่เท่ามีบ่ได้เนี่ย
ไม่ได้ให้
ให้เนี่ย เออ
คันชิเดอร์เอาไปก็ให้
ให้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำเนาะ
อยู่ที่แม่
อยู่นำแต่แม่
อืม
เอ๊ะอุ้มลูกตลอดเด้
เอกินใจหัวปลาดุกแม่
อืม
กินนะ
แกงหัวปลาดุกเนาะเอาคุณบ่กินซะนะหัวปลาดุกอ่ะไอ้เอ๊ะกิน
ไอ้มันว่าเนี่ยไอ้ทางเปะลุ่มหันไอ้ทางขึ้นช็อตเปะ
นี่
อืม
ไอ้พาน้องทางนี่ไอ้นำไอ้บุญนำพาน้องทาง
บ่น้องบ่ทางไอ้อีนำทาง
ไอ้นำคนเดียว
อืม
อ่าน้องยังมาทางใส่ไอ้ได้สนะ
บ่ได้ทางเขาเจ็บมันไอ้ว่าเจ็บอยู่ทะ
เนาะ เอ อ น้องกันเสียบมัน
อืม
ไอ้นำทางให้ดีแล้วแล้วมันก็ต้องกลับมาเสียบอีกโอ้ได้ไล่เลยปีหน้าได้เงินไล่เลยปีหน้าเนาะ
อืมพี่น่าเบิ่งได้ได้เงินไล่
เอาไปเห็นยังก็ได้เงินไล่เหรอ
ไปซื้อเอาผู้บ่าวหุ่น
ไปซื้อเอาผู้บ่าว
<laughs> ไปซื้อเปล่า
เออสติ๊กสิพาไปซื้อเอาอยู่
เอ
อืม
จันทร์ของแท้
อสติหาไปซื้อเอา
อยู่อยู่ที่ของปลอม
เอา ไปเอายุสยะพุ่นแหละ
อืมไปเอาวันสิเนี้ย
เออ
ชอกเอาบักงามก้นน้อยซ้ำนี่บ่ได้ก้นเยอะชอกเอาซ้ำนี่ก้น
เออเอาคนหน่อย
อืมก้นน้อยซ้ำนี่โอ้พอดี
พอดี <laughs> ยังมาคนคนหน่อย
อันก้นเยอะบ่มักนอนกิด
โอ้ กรีดเนี่ย
อืม
<laughs> บาโน่นแทนซื้อบ่เอาไปซื้อผู้สาวน่ะมันสิเอาไปซื้อรถบาโน่นน่ะคันใดค่ายมันไล่น่ะ
ค่อยบ่ว่าเฮือค่อยเฮ็ดปันงามกว่าแน่ค่อยสิ
เบิ่งก็ได้ไล่ก็โดนเนาะคันเงินบ่พอก็บ่ได้ซื้อให้แล้ว
ชีวิตจะได้เมียก็ได้อยู่นี่
บ่ซื้อรถ
เออ
มีแต่เอาฮะมีแต่ซื้อรถตั้งเมีย
สิเบิ่งบ่ได้ชนมันเฮืออันเว้าไปก่อนสิบ่ได้บ่
<laughs> เลยจนมันเดียว
<laughs> แม่น
กำลังเฮ็ดเด้เขาเฮ็ดก่อนแล้ว
โอ้ บ่ เออ
กำลังเฮ็ดใหม่ๆก็
เบิ่งก่อนเนาะ
บ่หาเว้าเฮือเบิ่งก่อน
แหน่บ่นู่นล่ะว่าพาเบิ่งก่อนคันได้ก็ฮักได้นู่นได้นั่นได้ก็ได้แต่ฮักต่างแต่ว่าได้น้อยได้หลายซื่อๆ
ได้น้อยก็อยากได้จักสิบเป้าอยากได้เซาเหี่ยวก็มื้อหนึ่งไปไว้มื้อหนึ่งมาเอาอีก
อันได้น้อยก็
แง่ไปเบิ่งชนมันก็บ่มีแล้วเบิดกันดิ
ได้น้อยมันก็ได้เงินน้อยได้หลายก็ได้เงินหลาย
ผู้งัดก็ผู้หญิงนี่แพ้แล้วคือเขาผู้หญิงงัดอะ
บ่ได้ผู้หญิงงัดบ่แพ้มีแต่ผู้ชายเนี่ยเสลี่ยงัดบ่ได้เนาะมันเนาะมีแต่เป็นฟันฟันมันให้
อืม
บอกหันได้
ได้เออปอกกันให้ได้ไปงัดได้บ่
บอกให้ได้
งัดได้บ่แพ้
ยกเป้าบ่แพ้มีแต่ผู้ชายก็เฮ็ด
งัดก็บ่แพ้ยกเป่าก็บ่แพ้ผู้หญิงน่ะเฮ็ดแต่แนวเบา
เฮ็ดแต่เบาคือคืออยู่บ้านเขาเฮ็ดน่ะวันหนึ่งอะ
อืม อืม
เขายกแพ้บอกคุยไปซอย
เนี่ยบ่แพ้บ่ผู้หญิงบ่แหมผู้หญิงบ่แพ้
บ่าวเฒ่าคุยอะผู้สาวเก่งก็ไปยกเป้าบ่ขึ้นอะคือ
<laughs>
ตัว
เออ
เจ๊เจ๊ตุ๊บตุ๊บ
นายกินบ่ได้กินข้าวแต่ว่า
ใช่
นี่
มันเป็นพลัง
ฝรั่ง
กำลัง
<laughs> จีน <laughs> จีนเนี่ยฝรั่งนั่นเนาะ
พลัง
ในจีนนั่นในจีน
<laughs>
บอกเราได้เราเออในจีนไปกินเขาเนี่ย เราเองนะบอกบอกอันนะ
He invite you to eat with him.
เออ
<laughs> เราจะ
I'm thirsty, but not not hungry.
เออ เราจะไปกินข้าวนำ
กินอยู่เฮือนหุ่น
จิ้นอยู่ปักกล้วย
<laughs> จีน
จีนกับฝรั่งมักให้
งอก
จีนกับฝรั่ง
เนี่ย
ขัดขัดจีนกับฝรั่งผู้ใดงามกว่ากัน
กิน
จีนงามกว่าหนึ่ง
กินก็งาม
กินที่ใกล้ น้องกับน้องกับเพื่อไปปิดบักโม ผู้บ่าวโลมัด
นี่
ที่ใกล้
ว่ารอเบิด
กิน
เขาบ่ได้ท้าย
กินคือกันผู้หนึ่งผู้หนึ่งงามผู้หนึ่งก็บ่งาม
เออมีคนงามคนบ่งามอย่าว่าซะนะ <laughs> เนาะก็หักมีผู้งามกับผู้บ่งามเนาะ
อืม ผู้หญิงคือกัน มีแต่ตั้งหน้าซื่อๆแต่ง
เออบ่ น่ามันแต่งหน้างามนี่ มันติ๊กแต่งงามเหมือนกันเนาะคันติ๊กแต่งเนาะ งามบ่คันติ๊กแต่งนะสติ๊กแต่งอยู่ นะ
One person
งามบ่
who want to change and they
แต่ถ้าพลาสติกบ่ได้เดี๋ยวบ่ตอบจากเทื่อ
plant a lot of taro and uh,
เออ
เออ
To sell.
yeah,
บ่ทันแล้วซ้ำ เอา หันแม่หันน้องก็ได้
before they plant a lot of chili.
อันนี้มาหม้อน้องก็ได้
This land
Yeah, a lot of full of chili and rice.
this land is free.
ยิ้มเลยหนึ่ง
มันย่างไปอัน
From
ย่างไปเจอ
National
ไปฮอดอัน
No house.
National Park.
National park.
ฮอดพุ่นแหลบ่อนทางอันรถใหญ่มาฮอดพุ่นแหลบ่อนบุญนำมาส่งเจ้าสุแล้วหั่นน่ะ
Now
พุ่นเนี่ย ลงย่างไปนี่เนาะ
because they they don't uh
ลงอะลงภูหันไปอัน
they they just
มันเดินหั่นน่ะ
hill.
นี่
อัน นี้
They don't have nature for hill
เออพุ่นแล้วจึงฮอดพุ่นใด
and they are protect forest
บ่แม่น ฮอดอยู่อันแต่กล้วยบ่แม่นฮอดย่างไปสวนมัน
hundred year, so they just take
เออก็แปะส้นมันนี่แหละก็ลงบนหูส้นซื้อแล้วก็มีอยู่บนนั้นหันฮอดหัน
เออ
ไอ้นำเอารถมาฮอดหันใดไกลนั้นมามาบ่ได้มันยาก
เนี่ย
Fire them. They don't have money.
ก็ต้องย่างไปบุญนึงบ่ใกล้ดอก
ไปเราไปน่ะ
อืม
They don't have I D card.
ฮะเอาเอ๊ะกินข้าวแล้วเราก็เดินทาง
เท่า
อืมแล้วคุณก็ไปเด้คุณก็ไปเอาเดี๋ยวนะคุณเนาะ เอานำกัน
อีคุณไปเอาน้ำอาย อายชื่อมันว่า
ไปนำกันสามคนเนี่ยเอ๊ะได้มอมอนิดนึงไปแล้วก็เอามาเอาเอ๊ะก็จะเอาขึ้นไปเทิงพุ่นเด้
อืมห้อง
แล้วแบ่งให้เอ๊ะเด้อเราไปเทิงพุ่นเด้อเด้อให้เอ๊ะเอาไปเด้อ
จักเขามันว่าเนี่ยเขาบ่ได้ว่าเบื้องน้ำอายลืม
แต่โท
เหรอ
ละเด้
ว่าไอ้น้ำมาปันกัน
โทษแล้วไอ้นำไอ้นำบอกแล้วว่าปั่นกันไปให้ผู้เทิงแดให้เอ๊ะไปให้อันน่ะแม่มิดแดพ่อบนไทยแด
กินนี่แด้
กินนี้แดแบ่งกันคนเอาแบ่งคนละน้อยเอาคนละเล็กละน้อย
แตงตะเล็กตักน้อย
ไป
เออ
แบ่ง
ไล่ก็ตาย
แบ่งแบ่งให้เขาเลย ตรงนี้นะ
เอาบอบบุญนำสิแบ่งของคุณแล้ว
เออ
เราหูแล้ว บอกบอกเราว่าเอ็กซ์ลง
เมื่อวานนี้ไม่ไม่นกเอาขึ้นไปนะ แต่เป็นเพราะไม่นกเลย
บอกข้อมูลอันข้องมันมีไล่แล้วมันอยู่น้ำบักไล่เด้ เออ
อันนั้นไม่วิกเมาส์อยู่
อืมเพราะนั้นมาเอากับพันแล้ว มันจึงเพราะว่ามีแล้วเด้คันบ่มีแต่ปันกันมันมีแล้วก็บ่ได้ปัน
อ๋อมันฉันดูไลฟ์ก็
งาดามีพระเจ้าโทรมาทีเขาโทรไปกินเหล้าทีหรือโทรไปงัดมัน งัดมันหนึ่ง
เบิ่งสตัด
นะ
อันโฮ เอาไป
มาไปเนี่ยเออบอกเอ๊ะกินข้าวอยู่เนาะ
อิ่มแล้วติเอก
เออ อิ่มแล้วก็เมียแล้วก็ไปได้เขานะ
บอกไอ้คนเดียว
ไอ้คุณจะเอา
ไป ไปหมดทุกคนเนี่ย
เออไปสามคนพวกเจ้าเนี่ยนี่ท่า ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอลาไปก่อนเนาะถือว่าเป็นคลิปที่มาฮอต
เจอกันในซอรี่เด้อ
ในตรงเรื่องแล้วก็แล้วแกนั้นก็สิเดินทางเอาไปครับ
เด้อ
อาหารแล้วก็ซื้อปลาดุกเนาะบาบุญนำซื้อมาให้เข้าเบาเอกเบาคุณ เนาะสำหรับคลิปนี้เข้ากล่าวคำว่าสบายดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
บ่ได้ยินเสียงหรอก